โนโลยี Green S Revolution แรงสุดพลังสะอาด ไดกินสตรีมเมอร์ช่วยจัดการไวรัสพร้อมที่สุดโปรลดรวมสูงสุด แปดพัน บาท
สัมผัสความอุ่นใจกับอีกระดับของการบริการที่ Benz Primus รับข้อเสนอพิเศษเพื่อคุณ เมื่อเข้ารับบริการวันนี้ รับฟรี เอ็ม บี Oil หนึ่ง ลิตรสำหรับ Maintenance Service และรับเพิ่มอีก หนึ่ง ลิตร เมื่อนัดหมายล่วงหน้าผ่านออนไลน์ พิเศษส่วนลดอะไหล่ที่ร่วมรายการสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เฉพาะที่ Benz Primus ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรา โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ห้า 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 ห้า
ที่สุดของแอร์คือไดกิน เย็นพร้อมที่สุดเทคโนโลยีอากาศสะอาดไดกินสตรีมเมอร์ช่วยจัดการไวรัสสายพันธุ์ใหม่ คุ้มกับที่สุดโปรแห่งปีไดกิน Summer Big Deals ลดที่สุดรวมสูงสุด แปดพัน บาท สบายที่สุดผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือน มั่นใจที่สุดรับประกันเพิ่ม หนึ่ง ปี ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมที่ร้านผู้จำหน่าย เลือกที่สุดของแอร์ เลือกไดกิน ตัวจริงระดับโลก
Perfecting the Air ไดกิน
ทุกอรรถรสความมัน ทุกสถานการณ์ ข่าวสารความเคลื่อนไหวของวงการกีฬา ทุกสาระความรู้ เคล็ดลับสุขภาพ ท่องเที่ยวแบบมีสไตล์ ต้อง เก้าสิบเก้า Active Radio สดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กีฬาสุขภาพ ท่องเที่ยว ครบจบในที่เดียว
สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการ Morning Talk Weekend นะครับบอกเล่าชาวกีฬาเช้าวันอาทิตย์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้อยู่กับผมพชร ล้อมรื่นนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับคุณเจ๋งทรงศักดิ์วรรณวิจิตรนะครับจะเดินทางมาสมทบจัดรายการด้วยนะครับน่าจะมาแทนพี่บ่าวอำนวยวิทย์เสมอวงศ์นะครับเพราะว่าพี่บ่าวเนี่ยเดินทางไปพิษณุโลกนะครับไปทำข่าววิ่งไนท์รันนะครับของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเดินทางเมื่อวานนี้ก็ช่วงนี้น่าจะอยู่ที่พิษณุโลกนะครับแล้วก็จะเดินทางกลับ มาถึงกทม น่าจะเป็นช่วงเย็นค่ำๆวันนี้สำหรับพี่บ่าวนะครับก็ไปปฏิบัติภารกิจของทีมข่าว สำนักข่าวไทยนะครับ ส่วนคุณเจ๋งนะฮะ น่าจะกำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่นะฮะเพราะว่าช่วงหลังแก ค่อนข้างจะฟิตและก็เฟิร์มมากนะฮะแล้วก็ออกกำลังกายทุกวันนะฮะ บางทีก็ออกกำลังกายจนลืมว่าเอ๊ะ จัดรายการแทนพี่บ่าวหรือเปล่านะครับวันนี้ หวังว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะจะตามมาสมทบจัดรายการด้วยคงจะไม่ทิ้งให้ผมโดดเดี่ยวเดียวดายนะฮะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะฮะเดี๋ยวมาจะต้องต่อว่ากันนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับคุณเจ๋งทรงศักดิ์นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตไปเริ่มที่ ผลการแข่งขันฟุตบอลกันก่อนแล้วก็แล้วกันนะครับรายงานผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ให้คุณฟังได้รับทราบกันก่อนนะฮะ ก่อนที่จะมาคุยถึง สถานการณ์ตารางคะแนนรวมถึง หลังเกมต่างๆนะฮะเดี๋ยวคุณเจ๋งมาก็จะมาพูดคุยร่วมกันนะครับ ไปดูผลฟุตบอล ชายในการแข่งขันซีเกม ครั้งที่สามสิบเอ็ดที่ ประเทศเวียดนามนะครับเมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันในนัดแรกของกลุ่ม B นะครับคู่แรก สิงคโปร์ครับไล่ตามตีเสมอลาวสองประตูต่อสองนะครับลาวขึ้นนำก่อนด้วย สองศูนย์ นะครับแล้วก็เป็นสิงคโปร์นะครับที่มาตามตีเสมอได้นะครับในช่วงนาทีสุดท้ายเลยนะครับก็แบ่งแต้มกันไปสำหรับคู่นี้นะครับ ส่วนทีมชาติไทยของเราครับเมื่อวานลงสนามในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ พี พี ที วี เอช ดี ถ่ายทอดสดด้วยนะครับเมื่อวานนี้ทาง ที วี พู นะครับก็ เป็นทีมชาติไทยครับแพ้ให้กับมาเลเซียไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับเกมนี้เราโดนใบแดงนะครับเหลือผู้เล่นสิบคนนะครับจากทางด้านของจุลธานเข็มดีนะฮะมาโดนใบแดงก็ทำให้ไทยเหลือสิบคนนะครับท้ายที่สุดเนี่ยต้านไม่ไหวครับแพ้มาเลเซียไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับก็ยังไม่มีแต้มนะครับจากเกมนัดแรกก็เดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์กันในเกม ต่อๆไปนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับก็อีกสามนัดนะฮะถ้าเอาชนะได้หมดก็มีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปเช่นกันนะครับก็นัดต่อไปเนี่ยจะเตะวันที่เก้าพฤษภาคมนะฮะจะเจอกับทีมชาติสิงคโปร์นะฮะซึ่งช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบของเราจะถ่ายทอดสดให้ชมกันถึงบ้านเลยนะครับสำหรับแฟนๆฟุตบอลไทยนะครับยังไงก็ อ่ะผิดหวังกัน เสียใจกันได้นะครับแต่ว่าก็อย่าสิ้นหวังนะครับยังไงก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์กันต่อสำหรับช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม หรือว่าชุดชิง เหรียญทอง ซีเกมนะฮะ ในซีเกมคราวที่แล้วนะครับปี สองพันสิบเก้า ที่ฟิลิปปินส์เราก็ตกรอบแรกไปนะแต่ครั้งนี้เนี่ย เชื่อแล้วกันนะฮะว่าบรรดา นักฟุตบอลรวมถึงมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมแล้วก็มาโนโพกิ้งนะครับกุนซือทีมชาติไทยคนปัจจุบันเนี่ยก็จะ ยกระดับการเล่นของนักเตะขึ้นมาได้ในนัดต่อต่อไปนะครับก็ตามเชียร์กันต่อนะครับ ส่วนผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้นะฮะ คริสตัลพาเลสเอาชนะวัตฟอร์ดไป หนึ่งศูนย์ นะครับเบรนท์ฟอร์ดชนะเซาแธมป์ตัน สามศูนย์ เบอร์ลี่แพ้แอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อสามนะครับเชลซีเสมอกับวูฟแฮมป์ตัน สองสอง ไบรตัน เอ๊ะสกอร์มันกลับข้างหรือเปล่าเนี่ยไบรตันถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่ศูนย์ ครับพี่น้องครับ
ฮะ
โอ
สก้อร์แล้วนะฮะ
นั่นนะฮะเสียงมาแว่วๆมาถึงก็เอาเลยนะฮะ
เสียงอะไรนะเสียงอะไรนะเมื่อกี้นะอะไรนะ
ตะกี้นึกว่าดูสกอร์กลับด้านครับ
เอานึกว่าชอลเก้ศูนย์สี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้แมนยูศูนย์สี่
อ้าว คุณมาถึงคุณก็แบบนี้เลยนะฮะแนะนำคุณเจ๋งก่อนครับทรงศักดิ์วรรณวิจิตรนะฮะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณพัชระแล้วก็สวัสดีคุณฝ่านะครับ ก็นอนไม่ค่อยหลับเมื่อคืน
ทำไมฮะ
สี่แชมป์ไง
โอ้โห
ไม่น่าเจิมเลย
ลุ้นสี่แชมป์เหรอ
ไม่น่าเจิมเลยเมื่อวานลงลงในเพจของเก้าสิบเก้าไง
ก็ อ๋อใช่ไปตามดูทัศนะกันได้
สี่แชมป์เป็นไปได้หรือไม่ของแต่ละคน ผมก็เลยบอกว่า Mission Impossible ก็คือว่าภารกิจอะไรที่เป็นไปไม่ได้เนี่ย ก็ทำให้มันสำเร็จซะ
อืม
ได้เป็นไง
ก็ก็ยังอยู่ในเส้นทางตอนนี้นำ
คุณคุณอย่ามาให้กำลังใจผมดีกว่า
ไม่
ผมนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนเนี่ย
ลิเวอร์พูลเสมอกับสเปอร์เมื่อคืน หนึ่งหนึ่ง นะฮะคุณเจ๋ง
ครับผม
ก็ได้หนึ่งคะแนนไงแล้วนำจ่าฝูงอยู่ครับตอนนี้
เป็นการนำจ่าฝูงที่มันเจ็บปวดรวดร้าวมาก
เอ้า ทำไมฮะ ก็โอ้โห
ก็แข่งมากกว่าซิตี้ไง
ไม่แพ้สเปอร์ก็ดีแล้วเมื่อคืนนี้
อ้าว คุณดูเหรอ
ก็จริงๆนะฮะซนเฮืองมินเป็นไงครับ ยิงขึ้นนำก่อนด้วยนะฮะแล้วก็ลิเวอร์พูลมาตีเสมอจากเดียอาสใช่ไหม
อ่ะ ใช่ใช่ใช่เมื่อวานนี้ก็ต้องยอมแล้วว่าสเปอร์เข้ามาดีเขาแบบรัดกุมอะตั้งรับแล้วรอโต้ไง
ใช่ครับคืนนี้คุณเชียร์ใครฮะ
นี่ก็เส้น <laughs> ฝากหน่อยนะจ๊ะ
โอ้โห โอ้คราวที่แล้วเตะกับนิวคาสเซิลเชียร์อะไรฮะเชียร์
เอ่อเจอรี่พู
เชียร์ลิเวอร์พูลนะฮะครั้งนี้ลิอ่าครั้งนี้นิวคาสเซิลเตะกับแมนซิตี้คุณก็เชียร์
เป็นไง ผมไม่เท่าไหร่นะ ผมยังอยู่ในเส้นทางอยู่ แต่ทีมคุณน่ะ มากกว่าสี่อีกนะทีมคุณนะฮะ เมื่อวานนี้น่าจะมากกว่าสี่อีกนะ
เฮ้ย
โอ้ยิงเป็นเข้าบอลไบรตันนะฮะ
เรื่องมันเศร้าฮะบอส
โอ้ย
เจ๋ง
แมนยู
นะฮะ
บทจะ บทจะเละเทะก็โอ้ก็ไปกันนะ
ผมว่า น่าจะมีเอฟเฟกต์มาจากการพลาดแชมป์ หญ้าสวยเนี่ย สนามสนามสวยงามหญ้าสวยเนี่ย
อ๋อ เสียแชมป์ให้กับสเปอร์ มีผลกระทบนะ
ใช่ มีผลกระทบเลยฮะมันมันส่งผลต่อจิตใจเพราะไม่มีอะไรติดมือเลยฮะฤดูกาลนี้
เขาเรียกว่าสวิงเรียกว่าไปสวิงกลับมา
ใช่
มีผลกระทบต่อทีมแมนยู
คืออย่างน้อยๆมีแชมป์หญ้าสวยติดมือสักสักสักถ้วยหนึ่งก็ก็ยังถือว่า
ก็ก็ก็ยังได้คุยกับชาวบ้านชาวช่องได้
ไม่มีอะไรเลยครับฤดูกาลนี้
ขนาดแชมป์ย่าสวย ยังเสียแชมป์ให้กับสเปอร์อีกอะ
คุณขยี้นะฮะคุณขยี้นะ
อยากขยี้บอกนะสี่แชมป์เป็นไงสี่แชมป์เป็นไง
เดี๋ยวผมออกตัวก่อน ผมออกตัวก่อนผมแฟนแมนยูนะฮะผมแค่หยอกหยอกเย้าเย้าทีมตัวเองเล่นนะฮะแต่ว่าฤดูกาลหน้ามาแน่นอนนะฮะคุณเจ๋ง
ครับ มาไหนฮะ
เอริกเทนฮากครับ
คอนเฟอเรนซ์ลีกก่อนว่าเราอะ <laughs> เป็นไง โอ้โห คอนเฟอเรนซ์ลีกจะได้เตะวะเนี่ย โอ้โห
อืมนะฮะผู้จัดการทีมคนใหม่มาแล้วเดี๋ยวต้องค่อยๆปรับค่อยๆปรุงค่อยๆแต่งทีมให้มัน
ครับ เอานะ
เข้มแข็งขึ้น
คล็อปเนี่ยใช้เวลาสี่ปีกว่าจะได้แชมป์แมนยูนะเทนฮากก็จัก
ถูกต้อง
อีกสักสิบกว่าปีแล้วกันกว่าจะ
<laughs> ทำไม
เข้า <laughs> เข้าลูกเข้าทรง
ทำไม ทำไมคุณให้กำลังใจดีๆฮะ คุณมาถึงคุณก็โอ้โหใส่ไม่ยั้งเลยนะฮะ
ก็แต่ก่อนคุณขยี้ผมตลอดอะแต่ก่อนอะผมขยี้คุณคุณบ้างสิ
อ่ะเดี๋ยวรายงานผล
อ่ะต่อต่อต่อครับเป็นไง
รายงานผลรายการอื่นๆก่อนนะฮะก่อนที่จะมาดูสถานการณ์ตารางคะแนนแล้วก็หลังเกมกันนะครับ
ครับ
กัลโช่เซเรียอาของอิตาลีนะครับโตริโนแพ้นาโปลีไป ศูนย์หนึ่ง ครับซัสซูโอโลเสมอกับอูเดเนเซ่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ลาซิโอนะครับเอาชนะซัมโดเรียไป สองศูนย์ นะครับ
ครับ
บุนเดสลีกาของเยอรมนีครับไฟบวกแพ้อูนิออนเบอร์ลิน หนึ่งสี่ นะครับกอเทอร์เฟิร์สแพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ หนึ่งสาม โคโลนแพ้กับวอล์ฟบวก ศูนย์หนึ่ง ครับฮอฟเฟนไฮม์แพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น สองสี่ แฮร์ธ่าเบอร์ลินแพ้ไมน์ ศูนย์ห้า ไป หนึ่งประตูต่อสองครับ
ครับ
คุณเจ๋งบุนเดสลีกาเจ้าบ้านแพ้หมดเลย
อ้าวเอียงขวาหมดเลยเหรอฮะ
โอ้โห
อ้าว
ห้าคู่นะฮะทีมเยือนชนะหมดเลยนะครับ
ครับ
เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนิดนึงนะฮะ บอร์นมัธชนะมิลวอล หนึ่งศูนย์ นะครับเบอร์มิงแฮมซิตี้แพ้แบล็กเบิร์น หนึ่งสอง ดับบี้เคาน์ตี้แพ้คาร์ดิฟซิตี้ ศูนย์หนึ่ง นะครับฮาวซิตี้เสมอกับฟอเรสต์ หนึ่งหนึ่ง เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเอาชนะฟูลแลม สี่ศูนย์ นะครับสโต๊กซิตี้เสมอโคเวนทรี หนึ่งหนึ่ง สวอนซีซิตี้แพ้ควีนสปาร์ค ศูนย์หนึ่ง นะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเอาชนะบาร์นสลีย์ครับ สกอร์เดียวกับ ไบรตันชนะแมนยูเลยฮะ สี่ศูนย์ ครับ
ครับ
ลูตันชนะเรดดิ้ง หนึ่งศูนย์ ปีเตอร์โบโรถล่มแบล็กพูล ห้าศูนย์ ครับเปรสตันเอาชนะมิดเดิลสโบร สี่หนึ่ง แล้วก็ฮัดเดอร์ฟิลด์ชนะบริสตอลซิตี้ สองศูนย์ ครับคุณเจ๋ง
ก็จบไปแล้วนะฮะในฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดสุดท้ายแล้ว
ครับ อืม
มอนี้นัดสุดท้ายก็ฟูลแลมเขาเลื่อนชั้นกลับบอร์นมัธไปแล้วพี่
ครับผม
ส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ฟอเรสต์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและลูตันทาวน์จะมาเพลย์ออฟกัน ฮัดเดอร์ฟิลด์เจอลูตันฟอเรสต์เจอยูไนเต็ด
อืม ครับ
ก็คือเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ทีมไหนจะได้ไป ที่เวมบลีย์พี่นะครับก็คือหาทีมเดียวนะ
หาทีมเดียวที่จะขึ้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ใช่ฮะตามหลังฟูลแลมแล้วก็บอร์นมัธ
ตอนนี้ได้ไปแล้วสองทีม
ได้แล้วสองทีมก็คือแชมป์กับบอร์นมัธ
ก็ ก็ต้องมาเพลย์ออฟกันทีมอันดับสาม สี่ ห้า หก
สามคือฮัดเดอร์ฟิลด์หกคือลูตันเจอกัน
ครับ อืม
ฟอเรสต์สี่เจอกับอันดับห้าเชฟยูไนเต็ด
ครับ
ก็เตะเย้าเยือนก่อน
อืม
แล้วก็ทีมที่ชนะก็ไปเจอกันในนัดชิง
ครับผม
แล้วก็หาตั๋วเดียวไปเล่นใน
พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้าชิงเงินกันประมาณร้อยล้านเหรียญปอนด์
อือหือ
ร้อยล้านปอนด์พี่
ครับผม
ค่าเลื่อนชั้นเนี่ยฮะ
ใช่
สูงมากนะ
ก็ก็ถือว่าถ้าได้แชมป์นี่ยิ้มเลย
ยิ้มเลยฮะ
นะฮะแล้วได้เลื่อนชั้นด้วยโอ้โหได้เฮสองต่อเลยนะคุณหญิงนะ
ครับ อืม ใช่ฮะเออ
อ่ะ
แล้วก็เอ่อตกชั้นก็มีปีเตอร์บอโร่ไดบี้เคาน์ตี้ของเบลูนี่นะ
ครับ อืม
แล้วก็ทีมบาสลีย์ฮะที่ตกชั้นไปแต่ว่าวันนี้ผมเห็นภาพข่าวโหเอ่อผมเลยอันนี้อาจจะเป็นฟุตบอลแบบระดับดิวิชั่นสี่อะพี่
ครับ ครับผม
ก็คือลีกทัวร์อังกฤษฮะ ทีมของโจอี้บาร์ตันก็คือบริสตอลซิตี้เอ้ยบริสตอลโรเวอร์พี่
ครับผม
บริสตอลโรเวอร์เนี่ยคุมทีมโดยโจอี้บาร์ตันจำได้ไหม
โอ้โหโจยบัตตันที่แบบ
ที่เล่นเบาๆอ่ะ
เล่นหนักๆเนี่ยฮะ
เอาเลย
โอ้โหเล่นคนอย่างเดียวไม่ค่อยเล่นบอล
ใช่แกคุมทีม ในลีกทูอยู่พี่
ครับผม
คือนัดสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยคือต้องยิง ให้ได้มากกว่าห้าลูกอะพี่
อืม
เพราะว่านอร์ทแฮมป์ตันเนี่ยเขา เขาก็มีสิทธิ์เลื่อนชั้นเหมือนกันนะฮะปรากฏว่านอร์ทแฮมป์ตัน เขาชนะ สามหนึ่ง ฮะ
อืม
ดังนั้นก็คือห้าลูกบวกอีกสองก็เป็นต้องยิงเจ็ดลูกฮะ
ครับผม
ปรากฏว่าทำได้เฉยพี่
ยิงกี่ลูกฮะ
เจ็ดลูกเฉย
อันนี้คือลุ้นเลื่อนชั้นใช่ไหม
เออเจ็ดศูนย์นะเมื่อวานนี้แฟนบอลลงไปในสนามแล้วก็ดีใจกันแบบโอ้โห เออเรียกว่าโกลาหลอะเมื่อวานนี้
อืม
ลีกทูนะฮะก็
คู่คู่แข่งปล่อยเปล่าไม่ไม่ปล่อยนะ
ไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่าบริสตอลโรเวอร์เปิดบ้านชนะสกันทอป
ระดับมืออาชีพ
ไปนะฮะเจ็ดประตูต่อศูนย์นะพี่
ครับ
ครับสกันทอปเนี่ยทีมที่ตกชั้นไปแล้วนะ
อืม
อันดับสุดท้ายอ่ะ
ฮะ
ส่วน ทางนอร์ทแฮมป์ตันฮะนอร์ทแฮมป์ตันเขาก็ชนะไป สามหนึ่ง บุกชนะแมโร่ สามหนึ่ง
ครับผม
พอเขาบอกชนะเจ็ดลูกชนะเฉยเลยฮะ
อืมก็ต้อง
เลื่อนชั้นสู่ลีกวันเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าพอดีคำเลย
เออพอดีเลย
นะฮะพอดีเลยนะฮะต้องการเจ็ดลูกก็ได้เจ็ดลูกนะฮะ
ครับ เจ็ดลูกพอดีเออเลื่อนชั้นนะเมื่อวานนี้ก็มีภาพแบบแฟนบอลลงไปในสนามเลย
อ่า อืม
บรรยากาศแบบสนุกมาก
ฮะ
อ่ะจบยังฮะ
ก็ ผลบอลน่าจะครบถ้วนแล้วคุณเจ๋งมีลีกเอิงอยู่หนึ่งคู่เมื่อคืนนี้
กาโชรายงานมายังเอ่ย
แบรสแพ้ให้กับสตาร์บุกไป ศูนย์หนึ่ง ครับการโชว์รายงานไปแล้วครับคุณเจ๋ง
ครับ อืม
การโชว์รายงานแล้ว
รายงานไปแล้วนะแล้วก็ฟุตบอลไทยวันนี้ไงโอ้ยวันนี้บอลไทยบอลลิเวอร์พูลที่ผมเชียร์ก็ โอ้เจ็บปวดนะพี่นัท
อืม
เกมมันดีๆอ่ะครึ่งแรกอ่ะฟุตบอลชายซีเกม
ครับ
รอบแรกในกลุ่ม บี
อืม
คู่แรกเนี่ยลาวตีเสมอสิงคโปร์ก่อนนะ สองสอง อ่ะ
คือสิงคโปร์ตีเสมอลาวครับคุณเจ๋ง
อ๋อสิงคโปร์ตีเสมอลาวขออภัย
ใช่ลาวนำ สองศูนย์
ครับ
นะฮะลาวนี่ฟอร์มดีนะฮะใน
อ๋อเดี๋ยว
ฟุตบอลชายซีเกม
ใช่ฮะ
นะฮะครั้งที่สามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับก็
อันนี้เตะก่อน
แบ่งกันไปแบ่งกันไปทีมละแต้ม
อันนี้เขาเตะก่อนเรา
เป็น คู่ในกลุ่มเดียวกับเราก็คือกลุ่ม บี
ครับ
นะฮะเตะนัดแรกเหมือนกันนะฮะส่วนทีมชาติไทยของเราฮะคุณเจ๋ง
ผมว่านี้เล่นดีนะ
เล่นดีใน
ครึ่งแรกเล่นดีกว่าเยอะเลยแต่ว่าต่อเกมจังหวะแล้วเราดีกว่าเขาเยอะ
นะ
อืม
ผ่านครึ่งชั่วโมงอ่ะประมาณนาทีที่สามสิบสามเราได้ประตูขึ้นนำก่อนด้วย
จากแพทริกกุสตัฟสัน
อือหือ
ของหน้าลูกครึ่งไทยสวีดิช
ครับผม
ที่อยู่เชียงใหม่ เอฟ ซี เล่นดีมากนะ
เล่นดีเล่นดี
ผมว่าสไตล์เขาเนี่ยคล้ายๆกับเออร์ลิง บาวฮาแลนด์ดิ
โอ้โห
ตัวใหญ่แล้วก็ของบอลดี
แล้วก็เร็วด้วยนะ
แล้วก็ลูกยิงลูกนั้นแกตั้งใจยิงนะ
แกตั้งใจยิงแต่มันยิงเหมือนบทๆนิดนึงไงคุณเจ๋งแต่ว่า
เหมือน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 กวาดลูกเข้าไปนะ
ใช่แล้วประตูเหวอเลย
ครับ
นะฮะประตูมาเลเซียงงเลยฮะ
อืม
เออนะฮะสุดท้าย
เป็นไงฮะ
เรามาโดนใบแดงไงคุณเจ๋งในช่วงท้าย
ครับผม
ครึ่งแรก
นาทีที่สี่สิบสี่สิบเอ็ดป่ะ
สี่สิบเอ็ดใช่
ประมาณนี้โจนาธานเข็มดีหรือว่าน้องส้มเช้งเราเนี่ยฮะ
นะฮะ ไปไปเหมือนไป ดึงอ่ะเป็นตัวสุดท้ายไง
พี่ว่าไงผมว่ากรรมการใจคือเป็นกรรมการจากคีร์กิสถานนะพี่
อืม
ผมว่าโหดไปนะ
ก
เพราะจังหวะนั้นมันก็
็ มันตามกติกาแหละคุณเจ๋ง
ไม่แต่ว่าตามกติกาก็จริงแต่ว่ามันระยะระยะห่างจากไอ้
ประตูเหรอ
หน้ากรอบเขตโทษกับประตูมันห่างกันนะ
อืม
แล้วก็อาจจะว่าตัวสุดท้ายจริงหรือเปล่าแต่ว่าเขาก็ยังไม่ไม่ไปถึงบอลเลยอ่ะ
คือถ้าให้ผมมองเนี่ย ไม่ควรไปดึงไปเหนี่ยวอ่ะคือบอลเนี่ยมันน่าจะไปถึงกวินเนี่ยกวินออกมาแล้วด้วย
อืม ใช่ฮะ
คืออย่างน้อยๆก็ ถึงบอล ใกล้เคียงกันเลยแหละนักเตะของมาเลเซียกับกวินธรรมสัจจานันท์น่ะ
ครับ เออ
แต่ว่าเป็นโจนาธานเข็มดี
อาจจะด้วยความเล่นฟุตบอลยุโรปไหม
อืมอืม
บอลยุโรปอาจจะแบบเอ๊ะแต่ว่านี้มันไม่ฟาวล์แน่นอนแต่ว่าบอลอาเซียนมันจะมีอะไรแบบเนี่ย นิดนึงอะเรื่องการตัดสินนะ
อืม เจ้าตัวก็ร้องไห้เลยนะคุณเจ๋งนะ
โอ้ร้องไห้แบบไม่อยากออกจากสนามอะ
อืม
ไม่อยากเชื่อว่าจะโดนใบแดงเราจากสนามจากนั้นเกมของเราก็ ช็อตไปเลยอะ
ใช่แล้ว เปลี่ยนตัว
อืม
กุสตาฟสันออกด้วยนะคุณเจ๋ง <laughs> งงตรงนี้เหมือนกันว่า
ครับ ถอดไอ้พาทริกออก
เออ
แล้วก็ส่งเอ่ออนุสักษ์ใจเพชรลงมา
อืม
แล้วก็ เอ่อพอพักครึ่งแล้วก็ถอดเบนเดวิสตัวลุกอีกหนึ่งคนอีกที่เล่นดีมาก
อืม ฮะ
กินเลยกินตัวดีมากนะ
ฮะ
ถอดออกแล้วโอ้โหก็แบบงงกับมาโนโพกี้เหมือนกัน
เอกนิตมาเจ็บอีก
ครับ
โอ้โหแล้วโดนมาเลเซียบดเรียบร้อยเลยฮะคุณเจ๋ง
โอ้ ย
มาเลเซียเขา แข็งแรงมากเลยนะชุดนี้นะเป็นเป็นนักเตะที่เหมือนกับรวมตัวกันมาได้
ครับ ชัยยูยี่สิบสาม
พอสมควรแล้ว
ทั้งชุดเลย
อืม
แล้วชุดนี้จะไปเล่นที่ชิงแชมป์เอเชีย รอบรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกับเราด้วย
ครับผม
ในเดือนหน้านี้
อืม
ก็ เราตั้งรับแล้วจะรอแบบก็ตั้งรับนะเพราะว่าเล่นสิบคนนะพี่
ก็คือเหมือนตอน
เกมมันรวนอ่ะ
ตอนที่ตั้งรับคือสกอร์เรานำอยู่นะคุณเจ๋งแล้วเราเหลือนักเตะสิบคน
ครับ อืม
นะฮะแทบไม่เปิดเกมบุกเลยฮะก็คือจะเหมือนกับจะยันเอาสกอร์ หนึ่งศูนย์ น่ะ
ครับ
สุดท้ายมาโดนมาเลเซียสองประตู
โอ้ยทดเวลาเท่าไหร่ห้านาทีจะครบอยู่แล้วครบอยู่แล้วครบไปแล้ววะเขามาได้นาทีที่หกอ่ะ
ใช่ใช่ อืม
โอ้โหจังหวะแต่ว่าจังหวะนั้นก็ต้องยอมรับว่าเขาก็จี้แบ็กซ้ายเรานะ
ครับ
แบ็กซ้ายเนี่ยจตุรพัฒน์สัตธรรมใช่ไหม
อืม
ก็ปอแป้แล้วฮะ
<laughs>
โอ้ยอ่ะแต่ว่าไม่ไรครับเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยสู้ต่อสิงคโปร์
อ่ะ อืม
มาโน่โพกิ้งบอกเหมือนเดี๋ยวกันครับเกมยังไม่จบฮะ
อ่าไม่มีเวลาไม่มีเวลามานั่งเสียอกเสียใจ
อ่า it's not over เสียใจ ครับ
ต้องมองต่อไปก็คือก้าวต่อไปก็คือ นัดเจอกับสิงคโปร์
สิงคโปร์เนี่ยเขาก็เป๋นะเพราะว่าเขามาได้ประตูในช่วงท้ายเหมือนกันนะพี่
อืม
ทดเวลา
ใช่แต่ว่ามันมันต่างกันไงคุณเจ๋งหมายถึงว่าเราเนี่ยโดน
ยังไง
<laughs> โดนประตูในช่วง คือในช่วงทดเวลาเหมือนกันแต่ว่าสิงคโปร์มาตีเสมอได้ในช่วงทดเวลาความฮึกเหิมเอยอะไรเอยมันอาจจะแบบ
เออ
มีมากกว่า
อืม เฮ้ยเรามาขนาดนี้แล้วพี่ ต้องเต็มที่แต่ว่าปัญหาคือว่าจะฟื้นฟูร่างกายทันหรือเปล่าพักแค่วันเดียวนะ
อืม ใช่
แต่อีกทีวันจันทร์เลยนะฮะ
ใช่
ครับ
ก็มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะฮะก็ออกมา
อืม
ขอโทษแฟนบอลชาวไทยนะครับ
ครับ
ผู้จัดการทีมนะก็บอกว่าขอโทษที่ที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้แต่ว่า ยังไงก็ขอให้เชียร์ต่อนะฮะในสามเกมที่เหลือ ถ้าเราชนะเนี่ยทั้งหมด ก็มีโอกาสผ่านเข้ารอบเช่นกันนะคุณเจง
ครับผม
นะฮะนัดต่อไปเจอ สิงคโปร์วันที่เก้าพฤษภาคมนี้
ถูกต้องฮะ
ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบของเราจะถ่ายทอดสดด้วยคุณเจง
โอ้ยแมตช์สำคัญด้วย ยิงสดนะ
ใช่ ใช่ครับ
เมื่อวานนี้ก็เป็นประเดิมด้วย พี พี ที วี เอช ดี หมายเลขสามสิบหกยิงสด
ใช่
พี่เอ็ดดี้บรรยายอยู่ไง
พี่เอ็ดดี้กับพี่แป๊ะ
พี่แป๊ะ
ไพโรจน์กิ่งแก้ว
พี่เอ็ดดี้หรือว่าพี่พี่พิษณุนินกัดฮะ
วิวิวิรศักดิ์ฮะ
อ่าคุณเรศักดิ์เหรออ๋อ
ใช่ฮะ
คนหน้าเหมือน เห็นหน้าเหมือนกันเสียงก็เหมือนอีก
เขาเป็นพี่น้องกันนะ
เอาเหรอ
ไม่ใช่คนหน้าเหมือน
ก็ไปจัดรายการด้วยกันอีกนะ อยู่ช่องสามอ่ะ
อ๋อเหรอ
ผมก็เอ๊ะหึ หึ
นึกว่าถ่ายถ่ายแบบก๊อปปี้มาอะไรอยู่
แกแก ไปก็เป็นกราฟิกมาไงอ๋อเป็นก็เออคือก็ถามเขาแล้วถามพี่เขาแล้วเพราะว่ารู้จักเขาอยู่ไงฮะ
เออเออ อืมอืม ฮะ
โอ้ช่วงนี้ก็ต้องเอาหมดแล้วจริงเลยครับผม งานงานนอกงานในฮะงานล่างงานหลวงเอาหมดงานพี่งานเอาหมด
เอาหมดนะ
อ๋อแล้วพี่เนี่ยไปช่วยเขาทีหรือเปล่าพี่ ประสประสบการณ์ ประสบการณ์เติมน้ำมันได้ที่ไหนแล้วแกบอกนะ
ประสบการณ์ไม่ โอ้ประสบการณ์แกเยอะแล้วอ่ะคุณเจ๋ง
เหรอฮะ
ช่วงนี้ไม่ต้องการประสบการณ์แล้วฮะต้องการสตุ้งสตังค์
อ๋อเห็นไหม โทรมาแล้วเห็นไหม
<laughs>
ภาคดีเมื่อวานนี้ภาคดี
เออ
ภาคดีมากอืมอืมแต่ว่าเวลาบรรยายชื่อภาษามาเลเซียตั้งแต่มาเลเซียเนี่ย เออเอาเอาแต่ชื่อหลังอย่างเดียวเลยนะ
ไม่เหมือนกันเหรอฮะ
เพราะว่าเพราะว่าชื่อมาเลเซียยาวไง โอ้โห
<laughs> นึกว่ารอบแรกกับรอบหลังนี่ไม่เหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้ารอบแรกรอบหลังเนี่ยเรานะสองคนนะ เอ๊ะทำไมชื่อไม่เหมือนกันนะฮะโอ้ยบรรยายดีบรรยายดีมาก
ครับผม
บรรยายดีมาก
อืม
ครับผม
ก็เกมต่อไปเจอสิงคโปร์พี่อดี้ บรรยายอีกไหมฮะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนบ้างสิโอ้อะไรนะโอ้ข้ามช่องเหรอไม่ได้สิ ช่องการนี้เป็นคุณยุทธชัยหรือเปล่า
เออใช่
ยุทธยุทธที่คนที่แบบเอ้นี่ไงนิ่งๆอ่ะนิ่งๆอ่ะไม่ค่อยตอบโต้ใครอ่ะ
โอ้โหนี่ โอ้โหแกตอบโต้ทุกดอกฮะ <laughs> ถ้างั้นผิดคนแล้วคุณเจ๋งจำผิดจำผิด
ฮะ คนละคนเหรอ
จำผิดแล้ว
อ๋ออันอันอันนั้นยุทธไหน
นะฮะ ผมว่ายุทธชัย จะบรรยายคู่กับ นักบรรยายดาวรุ่งของช่องเก้าอีกหนึ่งคน
ใครฮะ
คุณแมวสมยศแดงยวนฮะ เออแต่ว่าตอนนี้ยัง
อ๋อติดโควิด
อ้าว
เหรอใช่ไหม
<laughs> ใช่ ยังไม่น่าจะใกล้หายแล้ว
อ๋อใกล้ๆแล้วใกล้แล้วกักตัวอยู่
อืมครับ
กักตัวอยู่แต่ว่าถ้าแมวสมยศแดงยวนบรรยายเนี่ยขออย่างหนึ่งนะ
อืม
อย่าให้บรรยายตอนประกาศรายชื่อได้ไหมอะ โดยเฉพาะรายชื่อสิงคโปร์อะ
<laughs> ทำไมฮะ
เป็นห่วงเป็นห่วงเขา
นักนักเตะสิงคโปร์หึ ใช่เหรอใช่ชื่อผมเหรอ
ชื่อผมแล้วเอ๊ะทำไมเมื่อกี้อ่านอีกชื่อหนึ่งแล้วอีพอประกาศอีกชื่อหนึ่งมันยังไงเอา
เออถ้าถ้าสมยศไม่สะดวกนี่เอ่อพี่เบ่าเรา standby ไว้แล้วฮะ
เอาผู้อ่านแล้วก็เรียกว่า เมื่อเมื่อพี่บ่าวเนี่ยไปวันนี้ผมมาแทนเขาแกไปงานอะไรนะท่องเที่ยวแหละที่พิษณุโลก
ครับ เอ่อ night run night run เป็นการวิ่งกลางคืนน่ะวิ่งคล้ายๆวิ่งเอ่อมาราธอนวิ่งมินิฮาล์ฟมาราธอนของของการท่องเที่ยวครับ
นะรัน อืม ใช่ใช่ ถ้าถ้าพี่บ่าวบรรยายเนี่ยก็โอ้โหลุ้นไปด้วยนะ รายชื่อสิบเอ็ดคนแรก มี เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว เราภาคดีเนี่ยเราเราภาคบอลดีเนี่ยเราอะ
คุณ เออใช่เนี่ยฮะ
แต่ว่าก็ดีนะอยากอยากฟังพี่บ่าวบรรยายนะ
กำลัง
ยิงไปแล้วนี่
<laughs> คุณนี่โอ้โหถ้าพี่บ่าวได้ได้ฟังนี่แกคงจะน้ำตาไหลไปด้วยนะว่า
อ๋อซึ้ง
ไม่ได้ซึ้งฮะแบบโมโหฮะ
<laughs> โมโหนะ
ทำอะไรไม่ได้มือสั่นหมดแล้วเนี่ย
แกก็โมโหอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเวลาอ่านในสปีไหม
<laughs> ขึ้นตลอดเลย
อ่ะ เอาก็ลุ้นกันนะฮะเรายังมีหวังพี่เพราะว่าเราเอ่อเกมวันจันทร์นี้คืออ่าวันนี้เราได้พักแค่เกมเดียวแต่ว่าจบจากเกมเจอสิงคโปร์เนี่ย ก็จะได้พักยาวเลยพี่นะ
ครับ
เจอ เอ่อมีอะไรมีเจอกัมพูชาใช่ไหมพี่
อืม
นัดต่อไปเราเจอกับกัมพูชาสิบสี่พฤษภาคม
แล้วเจอสปปลาว
วันเสาร์เลยและเจอสปปลาววันที่วันจันทร์ฮะ
ครับ
ก็ได้พักยาวหน่อยเจอเอ่อกัมพูชาว่านี่กัมพูชาได้เห็นไอ้นี้มาด้วยนะ เคสกิฮอนดะ
อ๋อโค้ช
เออเขาคุมเขาดูแลทีมชาติเอกัมพูชาอยู่ไง
ครับ
ผมก็เอ๊ะหน้าคุณเป็นใครเขาแกทำไฮไลท์ผมเลยเนี่ยเออเขามาเช็คฟอร์มด้วยนะเมื่อวานนี้
อืมเป็น อดีตซูเปอร์สตาร์ทีมชาติญี่ปุ่น
โอ้สุดยอดนะลูกยิงฟรีคิกเขา
นะฮะเคสุเกะฮอนดะตอนนี้เขาเขาดูแลทีมกัมพูชาอยู่
ดูแลภาพรวมเลย
ใช่
ดูแลภาพใหญ่เลยก็ เมื่อวานนี้แปลกใจเวลาที่มาเลเซียเขาบุกขึ้นมาทำไมเสียงมันดังอย่างเลยพี่
ยังไงฮะอ๋อ
เสียงแฟนบอลอ่ะ
<laughs> เต็มสนามเลยนะ
อ๋อเขาเขาดูตั้งแต่เกมคู่แรกอยู่แล้วเนาะ
ใช่เขาก็เข้ามาดูเพราะมันดูฟรีไงคุณเจง
ดูฟรีเอ้ยไม่ใช่อันนี้ถ้าบอลชายเนี่ยคือต้องเสียตังค์เปล่า หรือว่าเฉพาะของเกมเวียดนามพี่ ฟุตบอลทุกเอซีเกมครั้งนี้เขาจะให้แฟนกีฬาเนี่ยเขาชมฟรี
อืม
แต่ว่ามีฟุตบอลชายที่ต้องขายตั๋วที่ต้องซื้อบัตรนะพี่ ต้องซื้อบัตรเอ้ยแต่รู้จะเป็นซื้อบัตรเฉพาะเวียดนามป่ะ
อ๋อแต่ว่า ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเมื่อวานนี้เต็มสนามเลยนะเกมกับทีมชาติไทยเจอเจอกับมาเลเซีย
โอ้เต็มเลยอะ ตอนมาเลเซียได้บอลนะโห
เขาเข้ามาเชียร์ทีมชาติไทยเหรอฮะ
ไม่ฮะเขาเชียร์ฝั่ง เขาเชียร์อีกฝั่งหนึ่งฮะ
เชียร์มาเลเซียเหรอ
เพราะว่าไทยเราเป็นคู่แข่งแย่งแชมป์กับเวียดนามไง
ไม่แต่ว่าแฟนบอลของเวียดนามเนี่ยสัมภาษณ์กี่คนกี่คนเขาก็เขาก็ตอบว่าอยากให้เวียดนามมาชิงกับทีมชาติไทยนะชิงเหรียญทองเนี่ย
ครับ แต่ว่าวันนี้พอเห็นภาพข่าวไหมล่ะที่พอจบเนี่ยเขาก็มีแฟนบอลเวียดนามเข้ามาส่งเราที่นั่นนะ
อืม
ที่รถบัสอะ
ฮะ
จบเกมอะ
มาส่งยังไงฮะ
มาส่งนักเตะก็เองงงๆเอ๊ะอะไรอะไร <laughs> ไม่ใช่เขามาส่งเขาชื่นชอบอยู่แล้ว
ครับผม
ในสนามก็อาจจะเชียร์อีกทีมนึงอะไรก็ว่ากันไป
อืมอืมอืม
แต่บางส่วนก็เชียร์เรานะ
เขาเชียร์เราเขาอยากให้เราไปชิงกับเวียดนามคือมันมันได้ความรู้สึก มากกว่าไงคุณเจ๋งหมายถึงว่ามัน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 กว่า
ครับ อืม
เชียร์ไทยกับเวียดนามชิงเหรียญทองซีเกมที่บ้านของเวียดนามอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โหถ้าเขาชนะเราเพราะมันมันจะสะใจไงคุณเจ๋ง
เออ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราต้องผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้ก่อนนะฮะคุณเจ๋ง
โอ้โหแต่ว่าก็
สามเกมที่เหลือ
เกมกำลังดีๆอะเนาะ
อืม
เบนจามินเนวิสเลี้ยงกินตัวได้อย่างเงี้ยเลี้ยงกินตัวได้แล้วก็มี
อืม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 
ใครหลายๆคนอะเนาะ
ฮะ
ไอ้จนทานเข็มดีกำลังดีกำลังเด่นเลยนะเออ
ครับ
เกมไปได้สวยแพทริกกุนซันก็ไปกับบอลได้ดีอะนะ
แข็งแรงนะฮะ
อืม
เอกนิษฐ์วรชิตเป็นไงฮะเมื่อวาน
วันที่ดูยังเล่นไม่ ยังยังดูไม่เท่าไหร่
ยังดูล้าๆนิดนึง
ดูเออพวกว่าพวกเตะมาไงแล้วดูยังยังไม่เข้ากับเพื่อนอะนะ
ใช่ครับ
ทั้งทที่เอ่อต้องมาประคองน้องๆนะฮะ
อืม
แต่เจ้าเจนี่มีพรสวรรค์นะพี่
ครับ
หลับตาเตะบอลได้อะ
<laughs> เอาอีกแล้วนะฮะคุณพูดประเด็นนี้อีกแล้วเดี๋ยวเจอยิมผมจะแจ้ง
เดี๋ยวครับไปมูลี่อ่ะเก่งเขาเก่ง
แจ้ง ที่อยู่บ้านของคุณเจ๋งให้ให้ยิมทราบเลยนะฮะ
โอ้แต่ว่าผมว่าเล่นเด่นหลายคนนะก่อนที่จะเราโดนใบแดงอะพี่คือเกมมันกำลังไปได้สวยเลยอะ
อืมอืม ครับผม
โอ้แต่ว่าก็นั่นแหละผู้ตัดสินให้จังหวะนั้นก็ พี่ดี้บอกนะมันก็มันก็เราก็เห็นทั่วไปนะพี่ดี้บอกนะจังหวะนี้จังหวะแบบมันจังหวะสุดท้ายก็จริงแต่ว่าก็ไม่ถึงกับ
อืมอืม
รุนแรงถึง professional foul อ่ะ
มันก็อยู่ที่มุมมองแหละคุณเจ๋งอยู่ที่การตัดสินใจของผู้ตัดสินนะ
อืม ครับ
นะก็ เราต้องผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้คุณเจ๋งผิดหวังได้แต่ว่าอย่าสิ้นหวังอย่างที่ผมบอกอ่ะ
อืม
ก็ก็ยังมีอีกสามเกมถ้าเราชนะหมดเนี่ยแน่นอนเข้ารอบ
โอ้ ใช่ฮะ
ชัวร์ๆนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็เสียดายไม่ไม่ได้เห็นเจ้าเนี่ยวิลเลียมมาเดเชอร์ใช่ไหม
อืมอืม
มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่
ใช่ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เล่นเด่นก็คือวิลเทพป้อมพันธ์เนี่ย
อืม
อุตส่าห์ประคองลูกทีมเลยนะประคองลูกน้องเลยนะโอ้โหสุดท้ายมาโดนในช่วงท้ายไอ้พี่
อืมอืม ครับ
อีกคนหนึ่งชยพิพัฒน์ใช่ไหม
อืม
ไอ้สุพรรณเบสัตที่ไปเล่นอยู่ที่เอสโตเรียโปรตุเกสนะพี่
ครับผม
วันนี้ก็โอเคนะใช้ได้นะ
ใช้ได้
เล่นบอลเหมือนพี่บ่าวเลยอะ
<laughs> รักษาพื้นที่แหละฮะ
รักษาพื้นที่ไปไหนไม่ใช่วิ่งแบบพลาดเลยอะ
อืมอืมอืม
โอเคใช้ได้เลยนะ
ฮะ
เอาเอาเชียร์กันต่อ
ครับผม
นะครับเราไปครั้งนี้ก็ อืมความหวังเดียวก็คือต้องเหรียญทองนะ
ใช่ครับ
แม้ว่ามาโนโพกิ้งบอกว่าโอ้โหเครียดเหมือนกัน เตรียมทีมน้อยอ่ะ
อืมอืม
อืม
ก็ไปบอกว่าทางเวียดนามกับอินโดเป็นทีมเต็งฮะไม่ใช่ไทยเหมือนกับจะ อ่าคลายความกดดันให้กับทีมตัวเองฮะ
แต่ว่าเวียดนามก็ต้องชมเขาว่าเล่นดีจริงวันนั้นอ่ะ
คือคือ คือเกมแรกมันมันยากเสมอแหละคุณเจ๋งอย่างที่เขาบอกกันนะนะฮะ
ครับ
อ่ะก็ แพ้ไปแล้วนะฮะยังไงก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อนะฮะในอีกสามนัดที่เหลือสำหรับฟุตบอลชายในซีเกมครั้งนี้นะฮะคุณเจ๋งนะ
อืม ครับ
อ่ะซีเกมจะเปิดฉากวันที่สิบสองนะคุณเจ๋ง
อืม
สิบสองพฤษภาจะมีพิธีเปิดการแข่งขันที่มีดิ่งสเตเดียมในกรุงฮานอย
ก็บางกีฬาอะไรก็แข่งขันไปแล้ว
ครับผม
เห็นมันก่อนก็มีอะไรพวกแฮนด์บอลชายหาดอะไรก็เขาแข่งมาแล้วนะพี่
อืมอืมอืม เหมือนแข่งรอบแรกๆกันแหละ
แข่งรอบแรกไปก่อนไง
ไปไหมฮะคุณเจ๋ง
ฮะเฮ้ยต้องรายงานสิ
<laughs> อย่าอย่ารายงานที่คอนโดแล้วบอกว่าทรงศักดิ์วรวิจิตรรายงานจากกรุงฮานอยไม่ได้นะฮะ
เอ้าทำไมคุณรู้ฮะ
<laughs> ไม่ได้นะฮะต้องต้องไปนะฮะ
น้องหัวเราะเลยฮะน้องสายหัวเลยอะ โควิด
อ๋อหมายถึงว่าคุณเจ๋งติดโควิดแล้วฮะ
ไม่ใช่คือเราต้องเป็นห่วงโควิดไง
เป็นห่วงทำไมฮะโควิดอ่ะ
เรากังวลเรื่องโควิดไงก็เลยต้องห้ามห้ามห้ามไปทำงานเนี่ยผมผมกับคุณสมยศแดงยวนเนี่ยเป็น
อ๋อกังวลกังวล
คนแรกๆนะที่ เอ่อ work from home ฮะ
<laughs> ก่อนที่จะมีโควิดอีกแล้ว
ก่อนจะมีโควิดสมยศแดงยวนเนี่ย
โอ้
work จากคอนโด
คือผู้อย่างรู้อนาคตใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่ เขารู้ว่าโควิดจะมาไง
อืม
ทำงานที่คอนโด
ทำงานที่คอนโดมาประมาณ
โทรสั่งกันกริ๊งอืม
คือล่วงหน้ามาประมาณสามปีแล้วนะฮะไม่มีผลกระทบอะไรเลยพอโควิดมาเนี่ย
เขาไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย
ฮะ
โอ้ยเขากักตัวอยู่ตอนนี้ไปแซวเขาอีกอะ
ครับ
เอาลุ้นกันลุ้นกัน
ครับผม
ครับผมเชียร์กันต่อนะอย่าเพิ่งไปว่านักเตะไทยเพราะว่าเล่นดีอยู่แล้ว
เดี๋ยว อืมอืมอืม
เล่นดีเล่นดีแล้วก็แฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนก็แบบหืมเสมอสเปอร์ว่านี่ไงก็
ครับ
ว่าทีมอย่างว่าอย่างโห แฮร์รี่เคนกับซอนเฮมินยังต้องตั้งรับคิดดูเลยกันลิเวอร์พูลจะ เล่นดีขนาดไหนในรุ่นสี่แชมป์เนี่ย
อืมอืมอืม
ยังไปว่าทีมอีกเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณเจ๋งเดี๋ยวเรามาสรุปตารางคะแนนแล้วก็บรรยากาศหลังเกมกันสักนิดนึง
อะไรฮะ เออวันนี้ตกชั้นไปแล้วนะนอริชพี่
ครับผม
นอริชกับไอ้วัตฟอร์ดตกไปแล้วนะ
อืม
ตกแล้วสองทีม
ครับ
หาอีกทีมหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเรามา
ทีมไหนจะไป
สรุปชัดๆกันอีกครั้งในช่วงเบรกที่สองกันแล้วกันคุณเจ๋ง
ได้เลยฮะ
นะช่วงนี้เราพักกันครึ่งชั่วโมงนะครับฟังธรรมะแล้วก็เคารพธงชาติกันเดี๋ยวกลับมาในช่วงเวลาประมาณ
ครับ
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ครับผม
สนับสนุนโดย
ซื้อน้ำมันหล่อลื่นบางจากฟิวริโอ รุ่นสังเคราะห์แท้ แถมเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ หนึ่ง มกราถึง สามสิบ มิถุนา หกห้า ณ ปั๊มที่ร่วมรายการ ดูรายละเอียดบางจาก ลูบิแคนส์ ดอท คอม ไดกินสตรีมเมอร์ช่วยจัดการไวรัสสายพันธุ์ใหม่ พร้อมโปร Summer Big Deals ลดรวมสูงสุด แปดพัน บาท รีบช็อปเลย
Morning Talk Weekend ดำเนินรายการโดย อำนวยวิทย์เสมอวงศ์และพชร ล้อมรื่น